เช้าวันนี้ก็อยู่กับช่อง Narunulee วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ทองหล่อนะคะ ตึก Noble เนาะแล้ววันนี้เราจะมาทำ Foxy Eyes วันนี้เรามีตากล้องจำเป็นของเรานะคะ น้องเคค่ะ
เห็นหรือเปล่า
เนื่องจากสารผัวไม่อยู่นะคะ เราก็เลยมีตากล้องจำเป็นหลายคน ก็เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะ อยู่ที่ชั้นสองนี้นะคะ ไปค่ะ ไปเลย ตกใจ มาที่นี่คลินิกค่ะ เรามาแล้วเรามาที่นี่เลย
มาที่นี่นะคะ
อุณหภูมิร่างกายปกติ
ทำอะไร
จะแบ่งไง
อ๋อ
อุณหภูมิร่างกายปกติ
อุ้ย ดูแบบ Japanese style อะ
เออ สไตล์ สนใจหนึ่ง
แต่งตัวมุมด้วยตรงกระจับด้วย
ใช่หนูอยากได้มุมปากยกเพราะหนูเป็นคนปากแบบบึ้งเลยอะ
งั้นเดี๋ยวปรึกษาคุณหมอก่อน
ได้
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ พี่น่ารัก ชุดลอยกระทงได้ไหมไง
นิดนึงค่ะ
เออเข้าเทศกาล
เขาเทศกาลเดี๋ยวคริสต์มาสเป็นซานตาคลอส
<laughs>
ใส่แบบหนวดมาเลย
เซนตี้เซนตี้
เออเดี๋ยวดิ
คุณหมอเตรียมชุดแล้วค่ะตอนนี้ กังวลเรื่องทั้งตัวหางตาด้วย แล้วก็ตรงปากด้วย อยากเติมปากแต่กลัวแบบ เหมือนว่าเป็นคนที่ปากใหญ่ก็เลยกลัวว่าเติมแล้วมันจะใหญ่กว่านี้
ใช่ ใช่
อืมจริงๆแล้วอะค่ะฟิลเลอร์ค่ะมันเวลามันทำให้มันพุ่งอะเนาะมันไม่ได้ขยายเนื้อได้ขนาดนั้นอะนะก็แล้วแต่การแต่งทรงของเราอยู่เหมือนกันไปเน้นไล่ขอบเอาเนาะแล้วก็ไม่ได้แบบเน้นให้ปากล่างแบบใหญ่มากเนาะอืมก็น่าจะสวยเหมือนกันในส่วนของตัวบริเวณหางตาก็จะแนะนำว่าทำเป็น Foxy Eye ก็ได้เห็นเจ้าหน้าที่แจ้งมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม
ต้องดูแลรักษายังไงคะ ตัว Foxy Eye
ตัว Foxy Eye ด้วยแล้วก็ฟิลเลอร์ด้วย
ก็แนะนำว่าช่วงแรกอะค่ะอย่าเพิ่งจับเนาะเพราะว่ามันอาจจะมีการแบบได้ยินเสียงกึกกึกกึกของไหมได้ไหมมันอาจจะมีการขยับได้ก็แนะนำว่าอาจจะต้องแบบเอออย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งสัมผัสเนาะแล้วก็อย่าเพิ่งแบบอ้าปากหรือแสดงสีหน้าแรงๆในช่วงสัปดาห์แรก
ตัวเส้นไหมอะค่ะ มันจะอยู่ด้านในใต้ผิวหนังของเราแล้วก็ตัวเนี้ยค่ะ
อืม ใช่
พอเราทำไปแล้วนะ ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์อาจจะมีอาการบวม แล้วก็ในช่วงเนี้ยค่ะ ตัวเนื้อเยื่อของเนื้อเยื่อของเราจะผลิต เอ่อ เซลล์ผิวหนังของเราจะผลิตผลิตเนื้อเยื่อ เพื่อที่จะมาหุ้มเนื้อไหม
อืม
แล้วก็ให้มันกลืนกับผิวเรา ส่วนตัวไหมเองอะค่ะ จะอยู่ได้นานถึง สอง ปี แต่ถ้าเกิดมีการแสดงสีหน้าบ่อย อย่างเช่นเราหัวเราะบ่อย ยิ้มบ่อย อะไรประมาณนี้ค่ะ หรือถ้าคนไข้มีไปเลเซอร์หน้าหรือว่าเข้าคอร์สอบซาวน่าเนี่ยค่ะ ตัวใหม่อาจจะละลายเร็วกว่านี้
มันอาจจะตึงไปเองก็ได้พอ
โอเคค่ะ
พอพอเธอทำแล้วอะ
ไม่แสดงเหี้ยอีกเลย
เออ อาจจะรู้สึกว่าแบบเกรงไง
อืม ฉีดฟิลเลอร์ดีกว่าวะ
อยากฉีดแล้วค่ะ
แปะยาชานานไหมคะ
อ่าประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะ
โอเคค่ะ
เราโดนขังอยู่ในนี้ เขากำลังทำฟิลเตอร์อยู่ใช่ไหมนะ เขากำลัง ลอง
เชี่ยรู้ได้ไงวะ
ลอง filter filter ปากอะ
ประมาณนี้ เห็นไหม ใช่ ก็จะประมาณนี้ เราก็จะยกไม่มาก เดี๋ยวมันจะดูแบบปลอมไป แล้วก็เอาแบบไม่โป๊ะเนาะ
ได้
ใช่ ประมาณนี้นะ เจ็บไหม ฝั่งนี้เจ็บเพราะเจ็บเพราะกดใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่าแต่ฝั่งเนี้ยไม่เจ็บเลย
เออ
แล้วพอหายมันจะตกกว่านี้ไหมคะ
ใช่เออต้องแล้วแต่ผิวคุณด้วย แต่ว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆยุติเนาะอืม ขออนุญาตนะคะ
มาละค่ะทุกคนนี่นะคะก็คือหลังทำเสร็จเลยเนาะมันก็ยังจะบวมๆอยู่นะก็หน้าก็บวมอยู่แล้วเนาะ <laughs> ก็บวมขึ้นไปอีกก็ทุกอย่างน่ารักมากทุกคนอยากให้ทุกคนลองไปนะคะก็พี่พยาบาลหมอแล้วก็พี่หน้าเคาน์เตอร์คือน่ารักมากคือแบบ เป็นกันเองมากอะเหมือนแบบอยู่กับเพื่อนอะเออคือแบบคุยได้ทุกอย่างนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็เราทำในราคาเคสรีวิวเนาะก็จะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะก็หลังจากนี้เราไม่แน่ใจนะถ้าทุกคนสนใจก็สามารถติดต่อได้นะคะเดี๋ยวเราจะทิ้ง description ไว้ให้นะคะคลินิกชื่อว่า Martini Clinic นะคะ ก็เราไม่แน่ใจว่าออกเสียงยังไงเนาะก็ Martini หรือมาที่นี่เนาะก็ส่วนตัวเราค่อนข้างชอบเนาะแต่ว่ามันยังบวมอยู่เขาบอกว่าให้รอสองอาทิตย์อะเดี๋ยวมันจะยกตามรูปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารอดูสองอาทิตย์กันค่ะเดี๋ยวสองอาทิตย์เราจะมาอัปเดตคลิปให้ดูใหม่อีกรอบนึงนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ค่ะบ๊ายบาย